สวัสดีค่ะ ปัญหาสิวบุกทีไรนี่ก็น่ากังวลใจนะคะ ความมั่นใจหายไปเยอะเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาเออลองเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับยาทาสิวที่เภสัชกรเขามักจะแนะนำกันดูค่ะ จากเอกสารที่เราได้มาชื่อว่ายาทาสิวเภสัชกรแนะนำค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่คนสนใจเยอะจริง ๆ ครับ แต่เอ่อผมขอเน้นนิดนึงก่อนนะครับว่าข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็เพื่อให้เห็นภาพรวม ให้เข้าใจยาแต่ละตัวมากขึ้นนะ ไม่ได้จะมาแทนคุณหมอหรือเภสัชกรนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าใครเป็นสิวแบบรุนแรงหรือเป็นเรื้อรังมานาน อันนี้ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยครับ อันนั้นสำคัญที่สุด
ใช่เลยค่ะ เป็นจุดที่ต้องย้ำกันเลย งั้นเรามาดูกันค่ะว่ายาแต่ละตัวเนี่ย อย่าง benzoyl peroxide ที่เรียกสั้นๆว่า บี พี เนาะ มี clindamycin salicylic acid adapalene แล้วก็ azelaic acid แต่ละตัวมันทำงานยังไง เหมาะกับสิวแบบไหน แล้วมีอะไรที่เอ่อต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง
ครับผม
ก่อนอื่นเลยทำไมเราต้องรู้ประเภทสิวด้วยล่ะคะ
อ๋อสำคัญมากครับ เพราะว่าสิวแต่ละแบบเนี่ยมันเอ่อมันตอบสนองต่อยาไม่เหมือนกันเลยครับ รู้ประเภทก็เหมือนเรารู้ว่าควรจะหยิบอาวุธอะไรไปสู้กับมันให้ตรงจุดนะครับ
อืม เข้าใจง่ายเลยค่ะ
หลักๆก็แบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ครับ กลุ่มแรกคือสิวไม่อักเสบ หรือที่เรียกกันว่าสิวอุดตัน พวกสิวหัวดำ สิวหัวขาว
ค่ะ
พวกนี้เกิดจากเอ่อการอุดตันของไขมัน เซลล์ผิวเก่าๆ ที่มันสะสมในรูขุมขน อีกกลุ่มก็คือสิวอักเสบ อันนี้คือมีการติดเชื้อแบคทีเรียที่เราเรียกว่า C. acnes เข้ามาเกี่ยวด้วยแล้ว
อ๋อ ตัวแบคทีเรีย
ครับ ก็จะมีตั้งแต่แบบตุ่มแดงๆ เล็กๆ สิวหัวหนอง หรือถ้าเป็นเยอะๆ ก็เป็นสิวอักเสบก้อนลึก เป็นสิวซีสไปเลย ซึ่งสองแบบหลังเนี่ยเสี่ยงเป็นแผลเป็นสูงมาก อันนี้ควรหาหมอเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกที่หลายคนน่าจะคุ้นชื่อมากๆ benzoyl peroxide หรือ บี พี ตัวนี้เด่นยังไงคะ
บี พี นี่ถือเป็นเอ่อเหมือนเป็นตัวหลักตัวหนึ่งเลยครับ มันออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อ C. acnes โดยตรงเลย คือมันปล่อยออกซิเจนออกมาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวลดอุดตันได้ด้วย
อ๋อ คือได้ทั้งสองทาง
ใช่ครับ เลยใช้ได้ทั้งสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตัน ความเข้มข้นที่เห็นบ่อยๆ ก็มี สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คำแนะนำคือควรเริ่มจากความเข้มข้นน้อยๆ ก่อนนะครับ เช่น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เพราะบางทีมันอาจจะทำให้ผิวแห้ง ลอกหรือระคายเคืองได้
อืม
แล้วก็มีข้อควรระวังที่เอ่อสำคัญมากๆเลย คือมันฟอกสีได้นะครับ
ฟอกสี
ครับ ฟอกสีเสื้อผ้า ปลอกหมอน หรือแม้แต่สีผม ต้องระวังอย่าให้ไปโดนตอนทานะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่มักจะหาซื้อเองได้ตามร้านยาครับ
แล้วถ้าเป็นยาปฏิชีวนะแบบทาล่ะคะ อย่าง clindamycin อันนี้ต่างจาก บี พี ยังไงคะ
clindamycin จะเน้นไปที่การ เอ่อยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย C. acnes แล้วก็ช่วยลดการอักเสบครับ เหมาะกับสิวอักเสบโดยตรง
ค่ะ
แต่จุดสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือมันเป็นยาปฏิชีวนะ เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงเรื่องเชื้อดื้อยาสูงมาก
อ๋อ ดื้อยาได้
ใช่ครับคำแนะนำทางการแพทย์ตอนนี้เลยคือ ไม่ควรใช้เดี่ยวๆ ควรใช้ร่วมกับ benzoyl peroxide เสมอ
อ๋อ ต้องใช้คู่กัน
ครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดโอกาสดื้อยาลงครับ แล้วก็เอ่อแม้จะเจอน้อยมากๆนะครับ แต่ก็มีรายงานผลข้างเคียงที่รุนแรงได้เหมือนกัน คือลำไส้ใหญ่อักเสบ
โห รุนแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ถ้าใช้แล้วเกิดท้องเสียรุนแรงแบบผิดปกติมากๆ ต้องหยุดยาแล้วรีบไปหาหมอทันทีครับ ตัวนี้จัดเป็นยาอันตรายนะครับ ต้องปรึกษาเภสัชกรหรือคุณหมอก่อนใช้เสมอ
ค่ะค่ะ ต้องระวังเลย แล้ว salicylic acid หรือ บี เอช เอ ที่หลายคนบอกว่าช่วยเคลียร์รูขุมขนล่ะคะ
ใช่เลยครับ จุดเด่นของ salicylic acid หรือ บี เอช เอ เนี่ย คือมันละลายในไขมันได้ดี
อืม
ทำให้มันซึมลงไปในรูขุมขนได้ลึก ไปช่วยผลัดเซลล์ผิว สลายสิ่งอุดตันที่อยู่ในนั้น เหมาะมาก ๆ กับสิวอุดตันเลยครับ พวกหัวดำหัวขาว
ค่ะ
ในผลิตภัณฑ์ที่ขายทั่วไปในบ้านเรา ความเข้มข้นมันจะถูกจำกัดไว้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ครับ ก็อาจจะทำให้ผิวแห้งหรือระคายเคืองได้บ้างในบางคนเหมือนกัน
ขยับมาที่กลุ่มเรตินอยด์บ้างอย่าง adapalene ตัวนี้ดูเหมือนจะเอ่อจัดการได้หลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ adapalene เนี่ยเป็นเหมือนผู้คุมคลุมเกมของผิวเลย ช่วยปรับการผลัดเซลล์ผิวให้มันปกติ ลดการอุดตัน แล้วก็ยังช่วยลดอักเสบได้ด้วย
ครบเลย
ครับ ใช้ได้ทั้งสิวอุดตันสิวอักเสบ แต่ต้องรู้ว่าอย่างหนึ่งคือช่วงแรก ๆ ที่ใช้เนี่ยมันอาจจะมีสิวเห่อขึ้นมาได้นะครับ ที่เรียกว่า purging
อ๋อ ที่มันจะดันสิวออกมา
ใช่ครับ มันเหมือนไปเร่งให้สิวอุดตันที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ มันผุดขึ้นมาพร้อม ๆ กัน ถ้าไม่รุนแรงมากก็ไม่ต้องตกใจครับ แต่ที่สำคัญที่สุดที่สุดเลยคือ ผิวจะไวต่อแสงแดดมาก
อือหือ
ต้องทากันแดด เอส พี เอฟ สูง ๆ แบบ broad spectrum ทุกวัน จริง ๆ ครับ อย่างเคร่งครัดเลย ขาดไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็ตัวนี้ไม่แนะนำในคนท้องนะครับ ตัวความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่จะหาซื้อได้เองครับ
มาถึงตัวสุดท้าย azelaic acid ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ มีจุดเด่นต่างจากตัวอื่นยังไงบ้างคะ
Azelaic acid นี่เอ่อเหมือนเป็นนักสู้ที่อ่อนโยนแต่เก่งรอบด้านนะครับ มันเป็นกรดที่ได้จากธรรมชาติ ช่วยได้หลายอย่างเลย ทั้งฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ผลัดเซลล์ผิว ลดการอักเสบ
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งสิวอุดตันและสิวอักเสบเลยครับ แล้วก็ใช้ในโรคโรเซเชียด้วย จุดเด่นมาก ๆ ของมันคือค่อนข้างปลอดภัยสำหรับหญิงตั้งครรภ์
อ๋อ อันนี้น่าสนใจ
ครับ จัดอยู่ใน pregnancy category B คือการศึกษาในสัตว์ไม่เจอความเสี่ยง แต่ก็ยังไม่มีการศึกษาดีๆ ในคนท้องนะครับ ยังไงก็ยังต้องปรึกษาคุณหมอก่อนใช้อยู่ดี
ค่ะ
ช่วงแรก ๆ ที่ใช้อาจจะมีอาการแสบๆ คันๆ ยิบๆ ได้บ้าง ส่วนการหาซื้อก็แล้วแต่ความเข้มข้นกับรูปแบบผลิตภัณฑ์ครับ
พอเรารู้จักยาแต่ละตัวแล้ว มีเคล็ดลับไหมคะว่าจะใช้ยังไงให้มันปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดีที่สุด
มีครับ อย่างแรกเลยคือเริ่มช้าๆ ครับ ทดสอบการแพ้ก่อน ทาที่ผิวเล็กๆ เช่นท้องแขน ดูสักวันสองวัน ถ้าไม่แพ้ก็ค่อยเริ่มใช้
Patch test เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มแบบวันเว้นวัน หรือเริ่มจากความเข้มข้นต่ำๆก่อน ข้อ สอง คือทาบางๆ ทั่วบริเวณที่เป็นสิวบ่อยๆ นะครับ ไม่ใช่แค่แต้มๆเฉพาะเม็ดที่เป็น เพื่อช่วยป้องกันสิวใหม่ด้วย
อ๋อ ทาทั่ว
ครับ ข้อ สาม จัดการผลข้างเคียงเช่นผิวแห้งลอกด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ที่เป็นสูตร non comedogenic คือไม่ทำให้รูขุมขนอุดตันเพิ่ม
ๆ ค่ะ
ข้อ สี่ คือความสม่ำเสมอ อันนี้สำคัญมาก อาจจะต้องใช้เวลาแบบ สี่ถึงแปด สัปดาห์ หรือบางทีนานกว่านั้นนะครับ กว่าจะเห็นผลชัดๆ
อืม ต้องอดทน
ครับ และข้อ ห้า ย้ำอีกที กันแดดสำคัญที่สุดครับ เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไปทาทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ค่ะ
สุดท้ายคือระวังนิดนึงเวลาใช้ยาหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน บางทีมันอาจจะระคายเคืองผิวมากไปได้ครับ
แล้วเมื่อไหร่คะที่แบบว่า เอ๊ะ ดูแลเองอาจจะไม่พอแล้ว ควรจะต้องไปหาคุณหมอหรือปรึกษาเภสัชกรแล้ว
สัญญาณหลัก ๆ เลยคือ เมื่อใช้ยาที่ซื้อเองหรือยา โอ ที ซี แล้ว อาการมันไม่ดีขึ้นเลยในประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ หรือว่าเป็นสิวรุนแรงอยู่แล้ว เช่น สิวอักเสบที่เป็นก้อนลึก ๆ สิวซีสต์ หรือมีผลข้างเคียงรุนแรงจากการใช้ยา หรือสงสัยว่า เอ๊ะ สิวเรามันเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือเปล่า หรือว่าสิวมันส่งผลกระทบต่อจิตใจเรามากๆเลย หรือเป็นสิวแล้วทิ้งรอยแผลเป็นง่ายมาก พวกนี้ก็ควรไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับ จะได้รับการรักษาที่ตรงจุดกว่า
สรุปได้ว่าการเลือกยาให้ถูกกับประเภทสิวที่เราเป็น การใช้อย่างถูกวิธี สม่ำเสมอ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการป้องกันแสงแดดอย่างจริงจัง นี่คือหัวใจหลักเลยนะคะ ในการดูแลปัญหาสิว
ถูกต้องเลยครับ หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกใช้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจจริง ๆ อย่าลังเลที่จะปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรครับ การรักษาสิวต้องใช้ความอดทนจริง ๆ ครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามจากจะทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคิดกันดูค่ะว่า นอกเหนือจากการใช้ยาทาแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมคะ อย่างเช่นไลฟ์สไตล์อาหารการกิน หรือปัจจัยอะไรที่อยู่ข้างในร่างกายเรา ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการกับปัญหาสิวเรื้อรัง ที่แบบว่าแก้เท่าไหร่ก็ไม่หายขาดสักที ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ